วันที่ 13 สิงหาคม 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 55 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง การอบรมบ่มเพาะเต้าเต๋อ 3 วิธี ร้องทั้งวันแต่เสียงไม่แหบ เพราะมีภาวะสมดุล ประโยคนี้หมายความว่า ทารกแรกเกิดร้องไห้ทั้งวัน แต่เสียงกลับไม่แหบเลย นี่เป็นเพราะมีพลังชีวิตสมดุลและบริสุทธิ์ สำหรับเรื่องนี้ อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่จะทำไม่ได้ แม้แต่เด็กที่โตสักหน่อย ก็ทำไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นจึงกล่าวว่า ร้องทั้งวันแต่เสียงไม่แหบ เพราะมีภาวะสมดุล พลังชีวิตที่สมดุล คือพลังชีวิตเต๋าของหยินและหยางสมดุล คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 42 กล่าวว่า เต๋าให้กำเนิดหนึ่ง หนึ่งให้กำเนิดสอง สองให้กำเนิดสาม สามให้กำเนิดสรรพสิ่ง แม้เต๋าจะดำรงอยู่ตลอดกาล แต่เต๋าไม่เคยหยุดนิ่ง ทันทีที่เคลื่อนไหวก็ให้กำเนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพลังชีวิตของหยินและหยาง ประสานเกิดสมดุล เมื่อสรรพสิ่งมีความเป็นหนึ่ง ย่อมเกิด สูญเสียความเป็นหนึ่ง ย่อมดับ แม้ทารกน้อยจะร้องไห้ แต่ไร้ความทะยานอยาก เป็นเพียงความต้องการทางกายภาพเท่านั้น ดังนั้นจึงอยู่ในสภาวะที่หยินและหยางสมดุลกันตลอดเวลา และพลังชีวิตสมดุลในร่างกายสมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นร้องไห้ทั้งวันเสียงจึงไม่แหบ ตามอายุที่มากขึ้น จิตสำนึกหลังกำเนิดของคนเรานับวันยิ่งมากขึ้น จากการรักษาความเป็นหนึ่ง จนกลายเป็นสองสิ่งตรงกันข้าม ดังนั้นจึงไม่อาจคล้อยตามธรรมชาติและปรับตัวให้เหมาะสม ไม่อาจเทิดเต๋าทูลคุณธรรม และรักษาหยินหยางให้คงอยู่ยาวนานไม่ได้ พลังชีวิตที่สมดุลจึงสูญหายไป พลังชีวิตคือต้นกำเนิดของแรงขับเคลื่อนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของชีวิต เมื่อมีพลังชีวิตไม่เพียงพอจึงไม่มีแรงในการขับเคลื่อน แปรเปลี่ยน เมื่อพลังชีวิตขาดความสมดุล จึงไม่อาจทำเพื่อส่วนรวม และดูแลอวัยวะทุกส่วนได้ เมื่อเป็นเช่นนี้นานๆเข้า จะก่อให้เกิดโรค การอบรมบ่มเพาะเต้าเต๋อก่อนอื่นต้องสันทัดการรับพลังชีวิตด้วยความรักเมตตาทำความดี จากนั้นต้องสันทัดการหล่อเลี้ยงพลังชีวิตด้วยจิตผ่องใสลดกิเลส ลำดับที่3ต้องเชี่ยวชาญการเก็บพลังชีวิตด้วยการถ่อมตนอ่อนโยน ชีวิตเปรียบเสมือนการดำเนินชีวิตและการทำธุรกิจล้วนต้องพัฒนาไปอย่างมั่นคง ต่อเนื่องและรอบด้าน เช่นนี้จึงจะฝึกฝนให้มีแก่นสาร พลังชีวิตและจิตวิญญาณเปี่ยมล้นได้ แก่นสาร พลังชีวิตและจิตวิญญาณคือมูลรากของชีวิต มีแก่นสารเต็มที่ เท่ากับมีกำลังทหารเพียบพร้อม มีพลังชีวิตเต็มเปี่ยม เท่ากับสื่อข้อมูลปลอดโปร่ง ราบรื่น จิตวิญญาณสมบูรณ์ เท่ากับการบังคับบัญชาได้เหมาะสม ในสภาพเช่นนี้ จะรักษาภายในไว้ได้อย่างมั่นคง และป้องกันศัตรูภายนอกได้ ชีวิตจึงจะมีสุขภาพแข็งแรงได้ยาวนาน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 13 สิงหาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1651